สาธุ จากนี้ต่อไปงานทาง โอสถ เราได้นะครับเข้าไปตรงเลี้ยวซ้ายวนขวานะครับเลี้ยวซ้ายวนขวาอาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วเมื่อทองลูกนิมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา ผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์นะครับก็สามารถร่วมบูชาเป็นเจ้าภาพผ้าป่าลอยฟ้าได้นะครับตามกำลังศรัทธาของเราถือว่าเราได้มาทำบุญที่วัดเจริญฤทธิ์งานฉลองอุโบสถปิดทองฝังลูกนิมิตถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับงานนานๆจะมีทีวัดหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวในการจัดงานฉลองอุโบสถนะครับได้ถ้าใครได้ปิดทองลูกนิมิตได้ตัดหวายลูกนิมิตถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับก็ยังสามารถที่ญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพได้นะครับแต่ว่าตอนเช้าท่านใดประสงค์จะตัดวันไหนก็เริ่มตัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับท่านลูกมานะครับตอน นะครับ เรายืนก็ได้นั่งก็ได้นะครับหรือว่าเก้าอี้วัดก็มีปริมาณจำกัดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็เอาไปวงหมอลำยังไม่ได้กลับมาเยอะอยู่นะครับ ใครอยากเป็นคนร่ำรวยเศรษฐีให้ติดผ้าป่าลอยฟ้าใครอยากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตัวเองให้ติด อธิษฐานบริจาคลงศพได้นะครับได้ทั้งสองที่วันนี้ก็ถือว่าได้มาทำบุญต่อชะตาต่ออายุทำบุญเสริมสิริมงคลทำบุญพระประจำวันเกิดพระตักบาตรร้อยแปดก็ขอเจริญพรทุกท่านอ่ะพร้อมแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับพูดตามอาตมานะครับผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระธรรม